สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดใต้ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่าน มาชมมาเอาบุญนะครับมาเอาบุญในงานปริวาสกรรม วัดใต้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งงานปริวาสกรรมของวัดใต้จะมีจากวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวัดใต้ก็เป็นวัดที่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับซึ่งเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับแม่น้ำมูลครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของด้านหลังวัดใต้นะครับก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับทางฝั่งทางด้านนี้ก็ไป อำเภอราษีไศลนะครับคุณผู้ชมฝั่งทางด้านนี้ ก็จะไปทางอำเภอยางชุมน้อยนะครับไปสะพานบ้านแก้งอำเภอยางชุมน้อย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของงานปริวาสกรรมของวัดใต้กันนะครับอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้มีเสียงพระเริ่มสวดแล้วนะครับน่าจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มพิธีแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวมาดูถ้วยรางวัลต่างๆนะครับของทาง วัดใต้นะครับที่ได้รับนะครับนะครับ วัดใต้นะครับตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่เรียกว่าศาลเจ้าเฮือสวงนะครับก็คือเรือสวงหรือว่าเฮือสวงนั่นเองนะครับพี่น้องครับนี่ ถ้วยรางวัลนะครับที่ทาง เรือใดนะครับเรือก็จะมีเรืออยู่นี่แหละครับอยู่วัดใต้นะครับพี่น้องครับสมัยก่อนเพิ่น เพิ่นมีเรือนะครับของวัดแล้วก็แข่งได้ถ้วยรางวัลนะครับซึ่งโอ้ถ้วยรางวัลนี่หลายครับอยู่ศาลเฮือสวง วัดไต่ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับเดี๋ยวไป ชมบรรยากาศนะครับของงานปริวาสกรรมนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ข้างในพุ่นละครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับอ่ะ ครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ <laughs> อ่าไลฟ์สดไลฟ์สดว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณมากครับเพิ่นเป็น เอฟ ซี อ่าศรีสะเกษ Channel ครับคุณผู้ชมครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่าไลฟ์สดเด้อครับมื้อนี้ <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับสู่ญาติธรรมสู่งานปริวาสกรรมวัดใต้นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอ่ะเดี๋ยวผม <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับบริเวณนี้ก็เป็น ที่ ร่วมทำบุญนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากๆครับ
ยนะโรสัพพัญญู มหาการุณิโกนาโถ
นี่คือบรรยากาศงานปริวาสกรรมวัดไต่นะครับพี่น้องครับ
รมีสัพพะ
อืม
ปัตโต
นี่ก็แม่ครัวเพิ่นทำอาหารนะครับ
สัมโพธิ
พี่น้องครับ
ตมัง
แม่ครัวทำอาหารนี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ
เจ
เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ
นะโห
เข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ
ตุเต ชยมังคลยมังคะเร
เอาละครับทุกท่านครับผมก็เข้ามาทางในแล้วนะครับ
อปราชิตปารังเกสีเสปทวิ ทะเรอภิเสเก
โอ้เพิ่นทำไว้สวยงามดีครับ
สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโม
เป็นดอกวิทเรียนะครับสวยงามนะครับ
ทันติ สุนังคาตัง สุมังคลังสุป
อืม นี่ครับสวยงามนะครับ พี่น้องครับ
สุ
เพิ่นทำอุโมงค์ดอก
สุขโน
เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
สุ
ดอกวิทเรียหรือดอกอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งก็สวยงาม
ตังพระ
เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศ
ทาทินังกายกรรมังวาจากัมมังป
วัดใต้ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล
ทัง
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ
กัมมังปะ
ถือว่าสวยงามนะครับ
เทนะสัทธาโสทิภ
นี่ครับเป็นบรรยากาศของการทำบุญงานปริวาสกรรม
วันตุเต ภวตุสัพพ
วัดใต้ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ
รังราคันตุสัพ วตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธา เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต อากาสถาจะภุมาทาเทว นาคามหิติกา ปุญญา รังคันตุสาสนังอากาสัทธาจะภุม ทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรัง รังคันตุปานิโน อากาสัทธา จะภุม เทว นาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังรังคัน ตุโน สัทธา อากาสัทธา จะภุมาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโน อนุโมทันตุโส ทิงคาสันตุเทวตา
ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับ งาน
เราก็ได้รวมกัน
ปริวาสกรรม วัดใต้ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
สวดถวายพรพระ เพื่อเป็นเหล็กเป็นชัยเป็นสิริมงคล ในการที่เราจะได้ร่วมกันถวายทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเป็นลำดับไป ซึ่งนี่ก็ เราก็พร้อมในส่วนที่ญาติโยม พี่น้องที่เดินทางมาจากทางในบ้าน ถ้าเราเดินทางมาแล้วก็เรียนเชิญเจริญพรมาทาง ลานธรรมเพื่อมาทางลานธรรมเพื่อเราจะได้ร่วมกัน กล่าวถวาย ร่วมกัน รับศีล รับศีลแล้วก็ถวายทาน แล้วก็มื้อนี้เราจะได้ร่วมกันฟังโอวาทธรรม โอวาทธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งหลวงพ่อ ว่า ให้ข้อมูลผิดให้ข้อมูลผิดที่นี่ เอา เดี๋ยวสอนต่อไปสิให้ อาจารย์พระครูได้ดำเนินการต่อ คนตาบอดแนมบ่เห็น ผู้ให้ข้อมูลมาให้ข้อมูลผิดบอก นะไม่ ไม่ไม่ ครับขอโอกาสข้าหน่อย ข้อมูลผิดมาเนาะ
เวลาล่วงเลยมาสิบโมงเก้าโมงสี่สิบ อากาศคงสิ สมควรแก่เวลาสังฆรักษ์ เจ้าวาดวัดจำปารองเจ้าคณะอำเภอกันทรารมย์ นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาเยี่ยมกันเลยสิให้ ได้กล่าวคำ วัดสังฆรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอกันทรารมย์เจ้าวาดวัดจำปาได้ ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อที่จะได้ ให้โอวาทธรรม ถวายทานเป็นลำดับสืบต่อไปขอเจริญพร
โล โลไปแค่นี้ โลสอง ลอง ว่า มินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรณีนัสสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมย
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ครับต่อไปกล่าวคำถวาย ทานัง สัพเพสัง สัตและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมด้วยสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย น้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมด้วยสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
สาธุ
สาธุ อาราธนาธรรมพร้อมกัน พระมาจะโลกา ทิปติ สัมปติ กาตัญชลีอัน ทิวาระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุตโย ปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาทานคาถาเพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้สดับรับฟังดังนั้นจึงขอเชิญชวนมวลหมู่พุทธบริษัท ทั้งหลายจงเงี่ยงโสตปาสาทเป็นภาสนะทองรองอรรถแห่งพระธรรมเทศนา ตามสมควร